สวัสดีช่องช่างนี้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เอฟ ซี ผลงาน นะครับก็เอ้า ดีกว่าไม่ได้เนาะทุกท่านนี่ก็ได้งานไง ปลาตองปลาตองพี่น้อง ดีกว่าไม่ได้เนาะทุกท่าน ถือว่าก็ได้อยู่ได้อยู่เนาะ แต่มันไม่ สมกับ เบ็ดเยอะเนาะ แต่แต่ก็ได้เนาะดูนี่อย่าหานอนสิขยันขันแข็ง <laughs> ไป ลุย นี่ ก็ตอนนี้เนาะเป็นเวลา สองทุ่มกว่าๆนะพวกเราก็ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับพี่น้อง โดนอีกดังนี้ก็โดน นั่นไงนั่นไง นั่นไง พี่น้องฮึบฮึบ เอาหลุดซ้ำ อืม นี่นะ เอฟ ซี ผลงาน เนาะ ไม่รู้ เอ้าก็ยังเหลืออีก เยอะอยู่เนาะ เอฟ ซี เยอะอยู่เนาะกลายครึ่งทางมาแล้วนะครับ เลยครึ่งทางมาแล้วเนาะ วันนี้เนาะมัน ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ถูก ดึงขึ้นมา ถูกไหมไม่ถูก นะครับ ไป สีก็คือ ไม่หมาน ป้าย นั่นไงนั่นไง ถูกอีกแล้วพี่น้องฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไร โดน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  ฮึบ เฮ้ย ทำไมมันทำไมมันห้องจัง ฮึบฮึบโอ้ยนี่ไงพี่น้องเอา โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ไงนะฮะ <laughs> ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วนั่นไง พี่น้องปลาตองเนาะ ก็วันนี้นะครับทำ ลาบเนาะไปขายนะครับ เอฟ ซี ไม่ ไม่พอกันนะครับพี่น้อง แม่มาผมโทรสอบถามแม่มาต่อยเนาะว่าเป็นไงบ้างเนาะไปขายปลา นะครับ ไม่พอกันนะ เอฟ ซี โอ้ยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ทำไปขายใหม่นะครับ สูตรลุงนี้นี่ลุงนี้ทำอาหารแซ่บนะครับพี่น้อง ก็ วันนี้เนาะยามเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา มายามใหม่นะ เอฟ ซี เพราะมันมันก็ดึกแล้วเนาะ สองร้อย โอ้วันนี้ลงเยอะมากเลยเนาะ สองร้อยยี่สิบสี่นะฮะ ถูกดังนี้นะ เฮ้ยถูกไหม เงาเงาให้มันถูกนะทุกท่านแต่มันก็ไม่ถูก <laughs> ถอยถอยถอย อ่ะถอยถอย ถอยหลังนี้เป็นไง เอาคล้องคล้องถอยอีกนิดนึง ไม่เห็น นะต้องใช้หลุดเนาะทุกท่าน สีคือคือ ครับนี่หมักหอยด้วยนะฮะ เอฟ ซี หอย เนาะเป็นหอยปังเนาะทุกท่าน หอยเชอรี่ผสมหอยปังนะครับ ก็หอย อ่าปังลี่นะฮะทุกท่านเนาะ โอ้ สีก็คือไม่โดน ก็อยู่ป่าบัวนะครับพี่น้อง นี่ป่าบัว ป่าบัวทั้งนั้นเลย นะครับ อ้าวก็เหลือยังยังเหลืออีกเยอะเนาะทุกท่านไป นั่นไงนั่นไงพี่น้อง มันมักจะโดนเน่ะเอ้ย ปลาอะไร ฮึบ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  ปลาอะไรโอ้ปลาเสือ <laughs> ปลาเสือนะครับพี่น้อง นี่ครับปลาลายๆเนาะ ดิ้นมาแล้วเนาะดิ้นมาแล้วดิ้นมาแล้ว ปลาเสือได้สามตัวแล้วเนาะทุกท่าน ไปลุ้นกันต่อไปนะฮะ โดนอีกพี่น้องนะ ปลาเสือนะครับพี่น้อง นี่ครับปลาลายๆนี้เนาะไม่รู้ว่า ภาษาไทยปลาเสืออะไรเนาะ นะ บ้านผมเรียกว่าปลากานะฮะ <laughs> ภาษากลางมันรู้เรียกเรียกปลาอะไรเนาะ
ภาษากลางเรียกว่าปลาเสือ
ฮะ
ภาษากลางเรียกว่าปลาเสือ
โอ้ลุงนี่เก่งภาษากลางเนาะ อ่ะแจ๋วมาตรฐานนะฮะ เอฟ ซี อ่ะปลาเสือก็ปลาเสือนะฮะ อ่ะลุ้นกันอีกนะฮะ เอฟ ซี หืม หืม มีลุ้นอีกพี่น้องโอ้ยหลุดนะครับทุกท่าน ไม่ได้เลย เนาะ หืม พี่น้องเอาอีกแล้วคล้องอีกแล้ว ถูกไม่ถูกนั่นไงโอ้ปลาพี่อ้าย <laughs> โอ้ปลาพี่อ้ายครับพี่น้อง ปลาบูทองนะครับผม นี่ไงมาแล้วเนาะปลาบูทอง นะครับ นะ ก็ โอ้ เกือบเท่าๆเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี เนาะเกือบเท่าเมื่อวานนะครับ ยังไม่จบนะครับพี่น้องลุ้นกันต่อไปอีก โชว์ใหม่ก่อน ปลาข้อลายบ่
โอ้โห
โอ้ปลาพี่อ้ายอีกนะ เอฟ ซี โอ้ปลาพี่อ้าย เออยุยุงเข้าหู โอ้นั่นไงปลาพี่อ้าย นะครับผม อ้าว นั่นไง โอ้ มันมาถูกช่วงสุดท้ายเนาะ นะ โอ้ ถนนไหลออกมาเลย นะ
คือคือบ่ตรง
ก็คลิปนี้เนาะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ